ย่ากลับมาพบกับผมแบงค์นะครับกับช่วง Review ก็ได้มากับช่วง ที่ผมสัญญาไว้นะครับว่าหลังใช้ Applewatch ไป 1 เดือนเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ประเด็นแรกเลยสิ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือผมเป็นคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดจะเอามือถือไว้ในกระเป๋านะครับ ตอนก่อนที่จะมี Apple Watch เนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือพอคนโทรมา ถ้าได้ยินเสียงก็รีบไปรับก็ดีไป แต่พอไม่ได้ยินบางทีก็พลาด บางทีมีธุระที่เราจำเป็นจะต้องรับโทรศัพท์หรือว่าเหตุจำเป็นอะไรเงี้ยครับเราก็พลาดไปโดยเราไม่ได้รับด้วยการไม่ได้ยินเสียงหรือกว่าจะได้ยินเสียงแล้วรับไม่ทันอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตั้งแต่มาใช้ Apple Watch นะครับพอผมเล่นสเก็ตแล้วโทรศัพท์ดังมันก็จะดังมาเตือนที่ Apple Watch เลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ผมได้ alert นะครับว่าเอ้ยโทรศัพท์เข้าแล้วก็รีบไปรับโทรศัพท์หรือถ้าไม่ทันจริงผมก็รับที่ใน Apple Watch ได้เลยนะครับซึ่งโอเคเสียงมันอาจจะไม่ได้ยินชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าทันก็วิ่งไปเอามือถือเลย อันนี้ดีมากๆชอบมากๆครับ 2 โดยปกติแล้วเนี่ยพอผมไม่ได้อยู่กับมือถือ หรือเป็นคนที่ไม่ได้จับมือถือตลอดเวลา บางข้อความไม่ว่าจะเป็น Line Messenger บางทีผมก็ไม่เห็นพอใช้ Apple Watch พวก Messenger Line อะไรต่างๆ มันเด้ง แต่ผมไม่ได้อยู่ใกล้มือถือหรือไม่ได้จับมือถือ ผมก็สามารถขึ้นมาอ่านตรงข้อมือได้ หรือบางทีก็อ่ะถ้าไม่ได้อ่านก็เห็นแล้ว แล้วก็เข้าไปตอบข้อความ โดยที่เราก็จะไม่ได้เป็นคนทิ้งข้อความ หรือว่าไม่พลาดข้อความอะไรสำคัญสำคัญนะครับ อย่างที่ 2 นี้ก็ชอบมากๆเหมือนกันครับ อย่างที่ 3 ก็คือผมคิดว่าน่าจะตรงวัตถุประสงค์ที่ผมเอามาใช้ที่สุดก็คือในการ tracking ออกกำลังกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skating cardio weight lifting กิจกรรมต่างๆ ของเราว่าเราได้ใช้พลังงานไปกี่แคลอรี่ ซึ่งมันดีมากๆต่อคนที่คำนวณแคลอรี่ หรือว่าอยากรู้ว่าเราใช้ไปมากเท่าไหร่แล้ว เราต้องออกกำลังกายเพิ่มมากเท่าไหร่ อันนี้ก็ดีมากๆครับ โอเคมาถึงในเรื่องของ sleep tracking นะครับ ส่วนตัวผมได้ลองแล้ว 1 เดือนเต็มๆ ในการใส่แล้วนอนไปด้วย มันก็จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเราจะได้เห็นกราฟการนอนของเราว่านอนหลับสนิทแค่ไหน หรือว่าตื่นหรืออะไรอย่างนี้สำหรับคนที่อยากรู้นะครับ แต่ส่วนตัวผม ไม่ได้อยากรู้ <laughs> ว่าเราจะนอนหลับสนิทแค่ไหน เพราะว่าเราสามารถรู้ได้ด้วยการเรานอนหลับแล้วตื่นมาแล้วรู้สึก fresh หรือไม่ fresh เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวผมเท่าไหร่ แต่ว่าใครที่อยาก tracking มันก็โอเคครับดี แล้วก็ตอนที่ผมได้ใส่นอนไป 1 เดือนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบทำให้นอนไม่หลับเพราะการที่เราใส่นาฬิกาตลอดเลยอย่างนั้นนะครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเราก็จะชินไป แต่ในการใส่นอนมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าตื่นเช้ามาเราก็ต้องรีบชาร์จหรือเราหาเวลาชาร์จเพราะว่าพอเราใส่นอนแล้วเราจะไม่สามารถใช้ Apple Watch เนี่ยได้ทั้งวันโดยแบตไม่หมด โดยส่วนตัวผมก็หลังจากที่ทดลองใส่นอน 1 เดือนก็ไม่ได้ใส่นอนอีกเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะใส่นาฬิกาตลอดเวลา 24 ชั่วโมงจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบก็โอเค ไม่แย่นะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่นอนนะครับแล้วใส่แค่ออกกำลังกายหรือใส่ทั้งวันก็คือใส่เสร็จแล้วก็เอามาชาร์จตอนนอน จริงๆมันชาร์จแป๊บเดียวเร็วมากครับก็ถือว่าอยู่ได้ทั้งวันนะครับไม่มีปัญหาอะไร จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าสำหรับคนที่ใช้ Apple อยู่แล้วมันก็สะดวกมากๆนะครับเพราะว่ามันทำให้เราไม่พลาดข้อความต่างๆ ที่สำคัญหรือแม้แต่กระทั่งไม่พลาดสายที่ต้องได้รับนะครับตัวถ้าเกิดใครที่มีงบแล้วก็มองหา Apple Watch คิดว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีส่วนตัวผมผมว่าซื้อเลยนะครับแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นมันจะแบบเปลืองไหมใช่ครับมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่ต้องมีก็ได้ครับถ้าเกิดสำหรับคนที่budget นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ไลค์ Subscribe ติดตามนะครับผมรักทุกคนมากๆเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับยะ